มาเล่าให้พี่เฉินฟังเลย
เป็นไงบ้างวะเป็นไงกันบ้างเป็นไงบ้างอ่ะแล้วไอ้โอรสอ่ะ
เนี่ยนะพี่เฉินเล่าให้ฟัง
เรื่องโอรสจบแล้วหลงจบแล้ว
จบแล้วเหรอเคลียร์หมดแล้วเหรอ
แต่มีเรื่องใหม่พี่
ทำไมอีกอะ
แล้ว
เรื่องอะไรอีกวะ
อันนี้แยกก่อน คือเรื่องเก่าที่ตีกันเนี่ยจบไปแล้ว
เรื่องเก่าก่อนเล่าเรื่องเก่า
เขามาขอจบ พี่หลงก็เลย
ไอ้หลงให้พูดเทคไป14 วันแต่ไม่ให้แก๊งอื่นตี
ไม่แต่มึงจะเล่าก่อนหน้านั้นคือมันอ่ะไอ้แก๊งโอรสเนี่ยมันมีปัญหากับแก๊งคนอื่นเยอะพี่หลงเขาเลยเรียกมาเรียกสี่แก๊งมาเคลียร์
ครับ
พอมาเคลียร์เสร็จปุ๊บ
ไม่เอาอย่าเพิ่งอย่างนี้ไอ้จบอ่ะคือมันจบยังไงทำไมหมายถึงจบคือหมายถึงว่าเขามาขอยอมเหรอ
ใช่เขาไม่ยอม
อ๋อเขามาขอยอม
วันก็วันต่อมาหลังจากที่เราอุ้มหายไปที่เราไปพักกันอ่ะน้องไปอุ้มไม้เขาหายอีกอันนึง
หายอีกอันนึงเหรอ
ใช่
หมายความว่าสรุปมันหายทั้งหมดเท่าไหร่วะ
ไม้สองไม้แดงสอง
ตีกลมๆ65 ล้านนะพี่กลมๆอ่ะ
78 7 78หรือ73อ่ะ
ไม่65ก็เท่ากับวันที่พี่ไม่อยู่ดิก่อนที่พี่จะไปอยู่ก็65แล้วนะ
78หรือ73นี่อาจจะไม่ได้
78หรือ73
ไอ้คนสุดท้ายที่น้องมันอุ้มอ่ะ มันจกใครเล่าให้ฟังว่าจกไปเจอไม้พูแดงแล้วก็บูปินไม้พูจะเป็นไม้พูกับ
จกไปเจอไม้พูแดงอ๋อแต่มันพกบูปินผิด
นี่ผู้หญิงคนนั้นพกบูปินสองใบด้วย
ใครชื่อเห็ดครับผมมาขายครีมให้ครับ
เพีย
เอาเห็ดเขามาขายของ
ไม่ใช่เขามาขายของ
มาขายครับ
ไอ้เห็ดแล้วแขนมึงเลือดเปียกปูนเหรอวะ
แล้วก็เขาก็เลยให้สี่แก๊งที่มีปัญหาก็คือมีเลวิสมีเอ็กโซติกมี
ไอ้เลวิสนี่มันเคลียร์กับเราอย่างเนี้ยมันก็มีปัญหากับเราไม่ใช่เลวิส
เนี่ยกำลังจะมาจ่ายครับวันนี้
อ๋อกำลังจ่ายวันนี้โอเค
แล้วก็มีแก๊งหนึ่งจำชื่อแก๊งไม่ได้
ไว้ค่อยคิด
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 มาคุยแล้วคือพี่หลงก็ให้โจทย์แบบว่าคือปั่นประสาทอะจี้ประสาทอะว่าแบบมึงทำยังไงก็ได้ให้แก๊งเนี้ยสี่แก๊งเนี้ยพอใจกับมึงอะแล้วเดี๋ยวเขาจะจบให้
อ้าวแล้วไอ้เฮียนี่มันเป็นเฮียอะไรเนี่ย
กูจับโจรแก๊งลิงได้
จับโจรแก๊งลิงได้
เพิ่งเลยทีละเรื่อง
เอาไม่เอาทีละเรื่องเอาอันนี้ก่อนนะ
นี้พอเสร็จปุ๊บก็คือเคลียร์ไปมันก็จ่ายเงินแก๊งนั้นแก๊งนู้นไปเสร็จ
อย่าเพิ่งพี่รีเวลาคุกพี่เหลือนาทีเดียวเองต้องอุ้มพี่ปะวะพี่จะกลับไปอยู่คุกปะวะ
พี่จะลงทำไมล่ะ
พี่จะกลับไปอยู่คุกปะวะ
พี่ cut off ไปแล้วนี่
cut off แล้ว cut off แล้วแต่หมายถึงว่าจะเล่นกลับไปคุกปะ
ไม่
ไม่นะโอเคโอเคโอเคต่อไปรีต่อเลยครับ
เสร็จปุ๊บก็คือก็เคลียร์กันจนเขาพอใจเหมือนว่าเขาโดนเรียกเงินเรียกรถไปเยอะอยู่
ใช่เหรอโดนเรียกเหรอ
ใช่พี่หลงก็เลยให้เงินเขายืมไป10 ล้าน
โดนทั้งหมด7 ล้านนะพี่มันโดนเรียกไปทั้งหมด7 ล้าน
หมายถึงสี่แก๊งนั้นเป็นคนเรียกเขา7 ล้านไอ้7 ล้าน
ใช่แล้วพี่หลงก็เลยให้เงินไป10 ล้านไปฟื้นฟูแก๊งแล้วก็เวลา protect 14 วันเพราะว่าหมด14 วันเนี่ยแก๊งโอรสเนี่ยจะโดนเลวิตตี
เชี่ยเลวิตนี่มันสดขนาดเลยเหรอวะ
ไม่เลวิตพอใจคือไม่โหพี่เรื่องมันโหดอยู่
ทำไมวะทำไมอ่ะทำไมมันไปทำมาเยอะเลยเหรอ
ใช่โอรสมันทำมาเยอะเสร็จปุ๊บก็คือจบเคลียร์กันไปผ่านไปเมื่อวานไม่มีอะไร มันซื้อไม่มีอะไรพอผ่านมาเมื่อวานเราไม่อยู่กันเพราะพี่เห็นเขาอยู่ แก๊งอ่ะพี่เห็นเล่าอันนี้ดีกว่าพี่เห็นเล่าดีกว่าน่าจะรู้เยอะกว่า
คืออย่างนี้คือยืนรับของแก๊งปกตินี่แหละ ก็มีผู้หญิงเขามาฟ้องว่าเขาโดนปล้น
โดนปล้น
ผู้หญิงคนเนี้ยเขาทำเพชรส่งสนุกเกอร์ เลยอ่ะขอหลักฐานนู่นนั่นมา ก็คือเขาโดนคุมหัวอยู่แต่เขาสามารถถ่ายทะเบียนรถมาได้ กูก็เลยโพสต์ขู่ในทวิตไปว่าให้มึงมาสารภาพกูให้โอกาสตรงนี้นั่นมันก็โทรมา
แล้วไงต่อ
คุยที่แรงก็คือเป็นแก๊งโอรส แต่ทีนี้แก๊งโอรสเนี่ยมันไปกับน้องมันที่เป็นประชาชน
ไอ้ที่แก๊งโอรสอีกแล้วเหรอเนี่ย
แก๊งโอรสใช่
ทีนี้ เหมือนว่าที่คุยมาเหมือนเขาไม่เล่นอ่ะพี่เห็นบอกเขาไม่เล่น
เขาไม่เล่นใช่ใช่เขาจะยอมจ่าย
ทีนี้
ให้เราจบอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ มันมีวันหนึ่งไอ้โจ๊กโอรสเนี่ย
ที่โอรสนี่มันหาเรื่องจริงๆนะ
รับกาลาเนียม3 อัน
ครับ
ก็เลยตีไปว่ามึงอ่ะมีกาลาเนียม7 เม็ดผมก็เลยโทรไปหามันว่ามึงขายไหม พอมันไม่ขายมันอยากขึ้นปืนเพราะปืนมันหายทีนี้ผมเลยว่าถ้าเกิดเขาไม่อยากเล่นอ่ะกาลาเนียม7 เม็ดนี้ก็น่าสนใจเพราะเราจะได้ปืนอีกกระบอกหนึ่ง
เอาตอนนี้เราได้ปืนแล้วเหรอ
ได้ปืนมาแล้วกระบอกหนึ่งครับ
จอนขึ้น
อ๋อโอเคโอเค
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เล่นอ่ะก็ต้องเรียกถ้างั้นอ่ะ
เขาบอกเมื่อวานบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวคุยกันวันนี้เรียกมาคุย ตอนนั้น
คือพี่เห็นเขาให้มาคุยกับพี่เอาง่ายๆแต่นี้ผม
โอเคโอเค
พอเราก่อนหลงเรียกแกมาคุยไปแล้วไงว่าถ้าคนทำของให้เราอ่ะถ้าปล้นอ่ะมึงซวยนะอะไรประมาณนี้ ก็คือมันซวยนั่นแหละ
ก็หมายความว่าก็ยังเสือกจะปล้นอีก
แล้วโกหกด้วยวันยับ
มันหาเรื่องใส่ตัวจังวะ
ไม่ประเด็นคือเราให้ protect ไปด้วยนะ4 วันแต่แม่งเหมือนแบบกด protect
มันแหลมอ่ะ มันแหลมอ่ะพูดตรงๆอ่ะ
มันแหลมเองอ่ะ
ไม่คือกูงงว่ามันไม่เข็ดเหรอวะ คือพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่เข็ดวะ
โอ้ยพี่ตอนคุยจบมันยังไม่ยอมเลยแบบมันแข็งอ่ะแบบ
แต่มันไม่ได้แข่งกับเรานะมันไม่ได้แข่งกับเรานะมันแข่งกับคนอื่น
อ๋อคือกับเราคืออะไรก็ได้ยอมทุกอย่างอะไรก็ยอมหมด
ใช่ใช่ใช่
ไม่บวกแก๊งอื่น
แต่พี่หลงอะเขาให้โจทย์แบบว่ามึงต้องทำให้สี่แก๊งนี้พอใจมันก็เลยแบบจำใจยอม
อ๋อก็เลยต้องยอม
แต่ว่าที่มันมาคุยมันเก็บอาวุธ
พี่รู้ป่ะไอ้แก๊งไหนวะไอ้ WNK ป่ะไอ้
ไนวอลเกอร์
อะแม่งเดินมาเยี่ยแม่งด่าไอ้เยี่ยโอรสด่าสวนมึงเป็นใครมึงเป็นใครมาเรียกของกู
ใช่เหรอพูดงี้เลยเหรอ
แล้วพี่หลงก็บอกเฮ้ย ไอ้โจทย์ว่าไงไอ้นี่คืออะไร ก็เลยอ่อน
ไม่แต่ประเด็นคือเลยรู้ว่าพี่คือแก๊งไนวอลเกอร์ ยุบแก๊งไปแล้ว
ใช่
อ้าวทำไมอ่ะ
มันรู้
เรียกได้แล้ว
ผมว่ามันรู้ผมว่ามันรู้ว่าจะโดน
เรียกของได้ปุ๊บยุบแก๊งเลยเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย
ต้องพูดก่อนว่ามันอ่ะโดนเรียกก่อนโดนเรียกก่อน
มาโดนเรียกมาโดนโอรสเรียกอะไรไป
เงิน2 ล้าน
กล่องตีวุฒิไม่ใช่เหรอ
กล่องตีวุฒิเงิน2 ล้าน
กล่องตีวุฒิ200 ชุดแค่นั้น
อ๋อหมายถึงโอรสเรียกมันกล่องเตรียมวุฒิ200 ชุด
ใช่
เออ
แต่เงิน2 ล้านอีกแก๊งหนึ่งนี่ก็คือ
แก๊งหนึ่ง
อ๋ออุ้ยถ้ากูอยู่นี่แม่งไส้แตกเลยเนี่ย
อันนั้นขับรถมองหน้า
ขับรถมองหน้าโดน2 ล้านอ่ะพี่ขับรถมองหน้าโดน2 ล้าน
อันนั้น exotic อันนั้น exotic ที่โดน
ขับรถมองหน้าเหรอ
ครับผม
ไม่มันขับรถไปจอดไอ้น้อง
คือรถกระจกแล้วมองหน้ากันงี้คือโดนเรียกของเลย
ไม่ก็ไอ้น้องผมเนี่ยไอ้ที่อยู่ในของที่ไอ้จิ๊บมาเล่าให้ฟังว่า มันขับรถไปจอดแหลมตาลเหมือนจอดมือมั้งแต่ว่าไปจอดแถวเขา แล้วก็กลับมาแลนดำเขาขับตามมาเลยแล้วถามว่ามองนะไปขับรถไปแลนชมพูเนี่ยมองชอบมองนะมองมีอะไรเปล่า สองล้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันสดดีไหม ไอ้เหี้ยขับรถมองหน้าเรียกตังค์กันด้วยเหรอวะ
แล้วก็ไอ้เลวิสมาจ่าย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เห็ดกระเป๋าอะไรเอาไปเลยเนี่ย
ไหนมันจ่ายอะไรมาอยู่ไหน
53
ไหนมันจ่ายอะไรมาอยู่ไหน
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ไหนเอามาดูดิ1,000กระเป๋า1,000ไหนเอามาดูดิมันจ่ายที่อะไรบ้าง200อ๋อใบเบ15เฮ้ยเหี้ย ตรงต่อเวลานี่หว่า
ทีนี้ มีอีกประเด็นหนึ่ง คือตอนเนี้ยผมมาคุยกัน
ครับ
ว่าแก๊งเราเนี่ยจะขึ้นปากฉลามหมดไม่ได้
53
ทีนี้ผมก็เลยโยนเงินให้น้องๆไปช่วยกันรับปูน แล้วมันโชคดีที่ เท็ดดี้ได้อาวุธแล้วนะครับพี่เอกบอกตี
ใครได้อาวุธนะ
เท็ดดี้มาตีติด5ไม้อะมาตีติด5ไม้มาไม่ยอมหมดเลย
ตีติด5ไม้เมื่อวานอ่ะ
โอ้โห
ย่อยได้เยอะด้วย
แล้วทีนี้ก็มีโจนาธานโจนาธานนะมี200ชุดแล้วมีไม้2อันผมก็เลยอยากจะให้ดันไม้แดงให้สำหรับโจจง
ก็ดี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 ไม่จำเป็นต้องไปปักหลักหมดก็ดี
แต่ทีนี้ไม่ฟังก่อนแต่ทีนี้เนี่ยพี่เห็ดเนี่ยเขามีชุดที่อาวุธ500ชุดตอนนี้ถูกไหม ถูกไหมพี่เห็ด
ใช่ประมาณ500เลวิสไม่ก็เกือบ
500นี่ไม่รวมที่กูอีก200
รวมนี่
รวมแล้ว
อ๋อรวมแล้วอ๋อรวมแล้วเป็น600
ตีไป500กลมๆก่อนอย่าเพิ่ง600ตีไป500กลมๆเสร็จปุ๊บทีเนี้ยพี่เอกเขาคิดไว้ว่าวันเนี้ยเขาอะอยากจะขึ้นปากฉลามให้คนนึงและอีก300เนี่ยขึ้นปืนอีกกระบอกนึงแต่ปืนติดอยู่ที่กันดาเนียมทีนี้ผมก็เลยเสนอว่าถ้าเรามีเรื่องกับ โอรสเราก็เรียกกันดาเนียม มันจะได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้
อ๋อเพื่อเราจะได้ขึ้นมาไปของขึ้นมา1ชิ้นแล้วก็ขึ้นปืน1กระบอก
ใช่ แล้วทีนี้เราก็รับปูนแล้วก็ขึ้นไม้แดงให้โจนาธาน
ปูนขาดเยอะไหมแล้วระหว่างที่ไม่อยู่รับของเพิ่มได้ไหมแล้วน้องๆใครได้อาวุธมาเพิ่มอีกกี่คน
ตอนนี้มีซูครับที่เพิ่มขึ้นมา
ซูได้อะไรมาซูได้อะไรมา
ซูได้ซูตอนแรกอ่ะคุยกันซูบอกว่าอยากได้ไม้แต่ว่าตอนนั้นตีไอซูมันใช้เงินส่วนตัวรับไปใช่ไหมแล้วมันตีติดไม้พี่เซบอกให้มันไปย่อยไม้เพราะว่าอยากให้ปากฉลามได้ไวๆกันผมก็เลยก็ได้ไอซูมันก็เลยไปเล่นปากทำปากมาแทนครับประมาณนั้น
อ๋อก็ชั่วคราวไปก่อนชั่วคราวไปก่อน
ใช่ใช่
ค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ทีนี้ก็เลยแบบ
เห็นด้วยเห็นด้วย
ถ้างั้นทำไม้ผมว่าเราต้องมีไม้ยืนพื้นสัก5-6 คนไหมพี่
ใช่ต้องมี
ตัวพลิกไฟอ่ะ
มันต้องมี
ตอนนี้ในมุมมองกูอ่ะทำไมกูถึงตอนแรกอ่ะทำไมกูถึงให้โจมันลองตี200ชุดก่อนในกรณีเนี้ยไอโจอ่ะมันตอนแรกถ้าเกิด200ชุดมันไม่ตีไม่ติดไม้เลยใช่ไหมกูจะเอา200ชุดนั้นไปเปลี่ยนเป็นเฟรมปืนเอาไว้ให้เหตุ เข้าใจปะแต่มันเสือกตีติด2ไม้ก็เลยจะขึ้นไม้แดงให้มันในลมนี้
ผมว่าอะไรให้พี่ตัดสินใจดีกว่าเพราะพี่เอ็ดเขาก็ไม่กล้าโยนของให้ใครเดี๋ยว
ใช่กูอยากให้มึงตัดสินใจว่าจะ
ดีแล้ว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 แล้ว
แม่งมันมีประเด็น
เพราะฉะนั้นน่ะส่วนไอ้จงอ่ะเวลาจะขึ้นไม้หรือปืนอ่ะก็ต้องดูว่าถ้าไอ้จงมันตีติด200ชุดแล้วตีติดไม้มา2อันอ่ะก็โอเค แล้วก็ถ้าเกิดมันตีไม่ติดเลยอ่ะยังไงก็ต้องเอา200ชุดตรงนั้นไปขึ้นเฟรมปืน
ถูกใช่
มันจะได้ไม่เจ็บเว้ยไม่รู้ว่าไอ้จงจะตีกี่ร้อยชุดกี่ร้อยชุดว่าจะติด ไอ้เปตีมันเสนอมาอย่างนี้ก็โอเคฟังมันมาก็โอเคเลยละ
เพราะถ้าเกิดว่าตี200ชุดชุดแรกเราไม่มาสักไม้เลยผมว่าเสี่ยง
ใช่เสี่ยงแล้วเสี่ยงแล้ว
เฮ้ยเซมีคนขายก็คี120,000จะรับ
ไม่เอา
ทำเอง
ถูกต้อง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 
ไม่จำเป็น
เดี๋ยวผมก็เลย
ขอบคุณซับด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมด้วยครับขอบคุณซับทุกคนนะครับขอบคุณครับ
โอรสเนี่ยเอาไง
เรียกมันมาเคลียร์ดิเรียกมันมาเรียกมันมา
แต่ถ้าเกิดมึงได้ไวเบ7ก็เอ้ยได้การเนียม7ก็ได้เลยนะได้ปืนกระบอก
แล้วก็เรียกเพิ่มสักนิดสักหน่อยก็ได้ผมว่าเพราะเรามันสองรอบอ่ะพี่มันรอบสองละรอบแรก
ใช่ใช่ใช่มันแล้วรอบแรกมันไม่ได้เจอกูด้วยเดี๋ยวก่อนรอบนี้กูเอาเอง
พี่จำไปดิ
ผมโทรเรียกมันโทรเรียกมัน
เก็บดิ
เอาไหนของไหน
ของเก็บก่อนของที่พี่อ่ะ
53 53
ของที่พี่อ่ะ
ไอเห็นแล้วของทั้งหมดเหลืออะไรบ้างอ่ะเอามา
ถึงครับถึงอัปเดตให้
เหลืออะไรบ้างเอามา
73ครับ